ช่อง 3 ร่วมกับเซิร์ชผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์ เสนอแฟนคลับช่อง 3
ช่วงตีตั๋วทัวร์กอง
วันนี้รายการแฟนคลับช่อง 3 พาทุกคนมาบุกกองถ่ายปฏิทินข่าว 2559 ของทางช่อง 3 นี่เองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะมีสาวๆนำทีมโดยแหม่มเพชรรีตัวแทนจากรายการโต๊ะข่าวบันเทิง ร่วมด้วยกะละแมพัชรศรีตัวแทนจากรายการเมาส์มันบันเทิง และจันนิชาพันธ์ตัวแทนจากรายการสีสันบันเทิงกันด้วยล่ะค่ะ โอ้โห เรียกว่าทั้ง 3 สาวเขาโพสท่ากันแบบจัดเต็มโดยภาพสวยๆในปฏิทินนะคะ ต้องบอกว่าเป็นผลงานการถ่ายของช่างภาพระดับเทพอย่างคุณวินบัดดี้ค่ะ ที่เขาเคยฝากผลงานไว้แล้วใน Magic Gem The Concert ยังไงล่ะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าช่างภาพระดับคุณวินบัดดี้มาถ่ายให้ทั้งที รับประกันและ confirm เลยล่ะค่ะว่าภาพที่ออกมาต้องสวยอย่างแน่นอน ซึ่งการถ่ายทำในวันนี้นะคะ ก็อยู่ในสโลแกนที่มีชื่อว่าความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ทุ่มเทมุ่งมั่นทุกช่วงเวลาสำคัญ ไม่พลาดกิจวัตรคนบันเทิงที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ เพื่อให้แฟนดาราได้รู้จริงก่อนใครค่ะ ส่วนแฟนคลับช่อง 3 คนไหนที่อยากเป็นเจ้าของปฏิทินข่าว 2559 ก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางช่อง 3 ของเรากันนี้แหละค่ะ รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์